สวัสดีครับ สวัสดีครับ FC ทุกท่านพี่น้องทุกคนฮะ วันนี้อยู่กับชุด รีวิวก่อนติดตั้ง All New D-max ทั้ง 2 คันเลยนะครับ ปี 2012 ถึง 2019 model year เดียวกันฮะ แตกต่างกันตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะฮะ ชุดสีดำนะครับ 25,900 บาทนะครับ ชุดสีดำแดงเป็น 29,900 ฮะ แตกต่างกันยังไงครับ มาดูฮะ ตู้ 10 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ทำไมแตกต่างกันครับ มาดูนะฮะ เริ่มต้นที่ความต่างเลยนะครับ แผงประตูหน้า สีดำแดงฝั่งนี้นะครับ เป็นแผงประตูครึ่งท่อนใหญ่ฮะ 8644 ครับ ส่วน สีดำของเราล้วนนะฮะ ตัวนี้ฮะ เป็น 6644 แผงประตูครึ่งท่อนเล็กฮะ ตู้ฟาด 10 นิ้วเหมือนกันนะครับ แต่ลำโพงที่ได้แตกต่างกันนะครับ สีดำล้วนเป็นลำโพงโครงชุบสีดำล้วนนะฮะ เป็นโนโลโก้นะฮะ แม่เหล็ก 156 โครงหล่อแม่เหล็ก 2 ชั้นนะครับ ส่วนดำแดงนะครับ เลือกใช้ลำโพง YSK ฮะ เป็นโครงชุบเงานะฮะ แม่เหล็ก 182 ก้อนฮะ ดูความแตกต่างอีกหนึ่งชุดฮะ แผงหลังนะครับ แผงหลังสีดำเป็น 6644 นะฮะ ส่วนสีดำแดงเป็น 8644 ฮะ ส่วน Power Amp นะครับ ทั้ง 2 เซตใช้เหมือนกันเลยนะฮะ เป็นกาเทีย 460 ขับแผงประตูหน้า และกาเทีย 460 ขับแผงหลัง ซีรีส์เดียวกันนะครับ ทั้ง 2 ตัวสำรองไฟด้วย KX เหมือนกันนะครับ ส่วน Power ตัวใหญ่นะครับ 190.1 ทั้ง 2 ตัว 2,000 วัตต์ ขับซับ 10 นิ้ว 180 และ 156 เหมือนกันเลยนะครับ ในชุดงบประมาณนี้ 29,900 ชุดนี้ 25,900 ไม่มีเปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ ชุดนี้ ชุดโปรโมชั่นแบบไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะฮะ แต่ชุดนี้อัปเกรดนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตู้นะฮะ ปกติรุ่นนี้ 29,900 ต้องได้เป็น 12 นิ้วนะฮะ 12 นิ้ว 180 นะครับ อันนี้ลูกค้าเลือกที่จะใช้ตู้เตี้ยนะฮะ เป็นตู้ขนาดเดียวกันคือตู้ 10 นิ้ว นั่งสบายนะฮะ แต่เลือกแม่เหล็กเป็น 180 นะครับ และอัปเกรดลำโพงนะฮะจากลำโพงหน้าดำธรรมดาในชุดโปรโมชั่นนะครับ เลือกใช้ลำโพงเป็น YSK นะฮะที่เรียกว่า Orange Series นะฮะ นี่ฮะ เป็น Orange Series นะครับเป็น phase plug ด้วยนะฮะ8 นิ้ว phase plug 6 นิ้ว phase plug และ tweeter 4 นิ้วนะ เป็น YSK ทั้งชุดเลยรวมถึง ลำโพง sub นะครับ10 นิ้ว180ฮะ เน้นตู้ไม่สูงนะฮะแต่แม่เหล็กใหญ่ ลำโพงหน้ากระจะลำโพงแผงประตูหน้านะครับ ครึ่งท่อนใหญ่ก็เลือกเป็น YSK 4 นิ้ว YSK 6 นิ้วและ YSK 8 นิ้วฮะ นี่ครับแตกต่าง จากชุดสีดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดสีดำกันหน่อยฮะ ใกล้ๆเลยนะฮะ ชุดสีดำก็ในชุดโปรโมชั่นจะเป็นลำโพง No Logo นะ ลำโพง 10 นิ้วนะฮะ นี่ฮะเป็นโครงชุบสีนะไม่ใช่ชุบเงาแม่เหล็ก2ก้อนเหมือนกัน แต่เป็นแม่เหล็ก156ครับ ส่วนแผงประตูหน้าครึ่งท่อนเล็กนะฮะลำโพงยังคงเป็น No Logo นะฮะ เลือกใช้ไฟนะฮะสำหรับคันนี้ หุ้มหนังดำล้วนเลือกใช้ไฟเป็น Ice Blue ทั้งคันนะ ไฟในตู้เป็น RGB แบบเปลี่ยนสีนะฮะ ตามสไตล์ของทางร้านเลยนะฮะ ส่วนคันนี้นะฮะเลือกใช้ไฟเป็นสีชมพูนะฮะ ล้อกับวงลำโพงที่เป็นสีส้มนะฮะ จาก YSK ก็แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ All New D-max เหมือนกันทั้งคู่ฮะ แตกต่างที่หุ้มหนังสีดำล้วนและสีดำแดงนะครับเลือกใช้ไฟเป็นไอซ์บลูและ ไฟสีชมพูฮะ โอเคนะรีวิวก่อนติดตั้งวันนี้อาจจะยาวสักหน่อยนะ ขอให้ประกอบการตัดสินใจนะฮะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกชุดโปรโมชั่นให้เหมาะสมกับ เรานะฮะให้เหมาะสมกับเรา สำหรับใครที่สนใจชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะ สอบถามเพิ่มเติมในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio นะ โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านขอบคุณพี่น้องทุกคนฮะ ลาไปก่อนสวัสดีครับ